สวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology อี พี นี้จะนำเสนอบทสรุปความรักของคุณในช่วงไตรมาสที่สามนะคะ คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนจะมีบทสรุปอย่างไรไปรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนมาดูเรื่องความรักในไตรมาสที่สาม จะดูสองแบบนะคะ แบบแรกคือดูดาวเจ้าเรือนคู่รักว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วทำนายอย่างไร แบบที่สองคือดาวอะไรที่สัมพันธ์กับภพคู่รักนะคะ มาดูแบบแรกกันก่อนค่ะ แบบแรกคือดาวเจ้าเรือนคนรักของคุณเนี่ยคือดาวพฤหัส ซึ่งท่านเป็นดาวรายปีอะค่ะ พอท่านโคจรย้ายราศีนะคะ ไปอยู่ที่ราศีไหนเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่นานไปเป็นปีเลย ซึ่งดาวพฤหัสเพิ่งย้ายเองนะคะ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนค่ะ เข้าสู่ภพวินาศ จากเดิมเนี่ยอยู่ในภพลาภะนะคะ ทำให้มันเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ภพลาภะเนี่ยมันเหมือนเงาตามตัวในช่วงปีที่ผ่านมานะ ใครมีคนรักเขาก็จะแบบอยู่ติดอยู่ใกล้ชิดกันกับเราไปไหนก็จะเจอนะคะ หรือทำอะไรร่วมกัน แต่พอ สามสิบ เมษาเนี่ย ดาวคนรักตกภพวินาศ แล้วก็จะตกภพวินาศแบบนี้ไปจนถึงพฤษภาหกแปด ทำให้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สำหรับคู่รักของเรา วินาศเนี่ยจริงๆมันเป็นภพที่มีเงื่อนไขนะ ในเชิงลบนะ ตามหลักโหราศาสตร์แปลว่าการเปลี่ยนแปลงหรือจบจากเลิก พังเปลี่ยนสถานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเกิดเรื่องของแบบความเสียหายในตัวตนของคู่รักหรือเรื่องของสุขภาพ แต่ถ้าพูดถึงในเชิงดีเนี่ย คำว่าวินาศก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องของต่างประเทศนะคะ เรื่องของโลกออนไลน์ เรื่องของการเดินทาง ทีเนี้ยบังเอิญว่าดาวพฤหัสดันโคจรมาเจอดาวมฤตยูในภพวินาศ ซึ่งมฤตยูเนี่ยรออยู่ก่อนแล้ว ทำให้เลขห้าเลขศูนย์เนี่ยจะไปสัมพันธ์กับคนรักของเราไปจนถึงพฤษภาหกแปด เพราะว่าดาวสองดวงนี้เขาเป็นดาวรายปีอะค่ะ ก็จะลอยคู่กันแบบเนี้ยนะคะ แต่แต่ละเดือนก็อาจจะมีดาวรายเดือนมาสัมพันธ์บ้างนะคะ แต่ละเดือนจะไม่เหมือนกัน แต่เลขห้าเลขศูนย์เนี่ยอย่างไรก็โคจรกุมกันแบบนี้นะคะ ไปจนถึงพฤษภาหกแปดปีหน้า คนรักของเราอะค่ะ อาจจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของการเรียนรู้นะคะ เรียนต่างประเทศนะคะ เรียนคอร์สออนไลน์ เพราะว่าพฤหัสกับมฤตยูอะค่ะจะเป็นการศึกษาแบบเชิงลึกนะ ก็เข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องนี้ บางทีอาจจะไปเรียนอะไรที่มันเป็นแบบยากๆวิทยาศาสตร์ ปรัชญา โหราศาสตร์ ศาสนา หรือบางคนแบบไปบวชถือศีลยังได้เลยนะคะ เพราะว่าพฤหัสมฤตยูเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องของศาสนาอยู่แล้ว หรืออาจจะไปเจอกับพระเกจิอะไรที่แบบว่าโห คุ้นชินชอบมากเลยนะ เลยแบบไปเรียนรู้ไปศึกษาไปติดตาม ไปเป็นศิษย์ก้นกุฏิอะไรอย่างเงี้ยและถ้าเกิดว่ายิ่งทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของโลกออนไลน์บางทีเรียนประกาศนียบัตรหรือว่าเรียนต่างประเทศอ่ะก็จะมองว่าโดดเด่น ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยบางทีการที่ดาวเจอดาวมฤตยูอ่ะก็จะส่งอิทธิพลในเรื่องของสุขภาพได้นะคะทำให้เกิดเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะหรือต้องไปสัมพันธ์กับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของผู้ใหญ่ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือคู่รักของเราแต่ทีนี้ในช่วงไตรมาสที่สามเนี่ยจะมีดาวรายเดือนนะคะที่สัมพันธ์ถึงอย่างในเดือนกรกฎาคมกับเดือนสิงหาเนี่ยจะมีอังคารและเกตมาสัมพันธ์ถึงในมุมนะคะ อย่างอังคารเนี่ยจะมาในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมทำให้คนรักของเราจะเจอดาวอังคารละ อังคารกับพฤหัสเป็นดาวที่ดีนะคะ เป็นดาวคู่สมพลนะคะ ทำให้มันเหมือนมันมี action มีการขยับเขยื้อนนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางหรือการได้โชว์ศักยภาพโชว์ฝีมือ มีการติดต่อพูดคุยนะคะ เรื่องของแบบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนมันมีช่องทางในการทำมาหากิน ในการแบบได้ประโยชน์อะไรบางอย่างนะ อันนี้คือคนรักเราได้ แล้วดาวอังคารเนี่ยก็จะอยู่ไปจนถึงเดือน สิงหาคมนะคะ ทำให้บางทีเป็นช่วงที่สมมติเรียนน่ะ เรียนอยู่ไม่ได้ทำงานอะไรเลย ก็อาจจะเป็นช่วงกรกฎาคมสิงหาแบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยเดินทางไปด้วย ได้เรียนด้วยได้โชว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้กรกฎาและสิงหาจะมีดาวเกตด้วย เกตอยู่ในมุม มุมเกณฑ์นะคะ เพราะบางคนพื้นดวงอาจจะมีตรีโกณธาตุดินนะ ดังนั้นเกตจะส่งอิทธิพลถึงดาวพฤหัสในช่วงกรกฎาและสิงหานะคะ สิงหาเนี่ยดาวเกตจะอยู่ถึงแค่กลางเดือนนะคะ เกตแน่นอนก็เป็นเรื่องของบุญกุศลอยู่แล้วนะ แล้วอยู่ในภพมรณะยิ่งเป็นการย้ำนะเรื่องของบุญกุศล ก็จะเป็นช่วงที่คนรักเราเนี่ยโอ้ไปถือศีลไปบวชไปเดินสายทำบุญไปเกี่ยวข้องกับพระเกจิ เรียน เรียนคอร์สออนไลน์เนี่ยสายธรรมะธรรมโมสายวิชาการอะไรประมาณนี้ได้ รวมถึงก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องของโลกออนไลน์เนาะบางทีทำอะไร เกี่ยวกับออนไลน์ศึกษาหาความรู้หรือทำงานก็ได้อะเพราะมันมีดาวอังคารที่แปลว่าเรื่องของการแบบขยันนะคะขยับในเรื่องของโลกออนไลน์หรือไปสัมพันธ์กับคนต่างชาตินะคะอาจจะมีเกณฑ์แบบว่าเดินทางก็ได้นะเดินทางท่องเที่ยวไปแสวงบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือดาวเกตเป็นเรื่องของการช่วยเหลือนะคะก็ไปช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ที่เขามีปัญหาเดินทางแบบไปตามต่างจังหวัดไปตามถิ่นธุรกันดารไปช่วยเหลือเดินทางไปกันกับผู้ใหญ่ไปช่วยทำบุญกับเด็กคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นเรื่องของคู่รักเราซึ่งก็ดูแล้วอาจจะไม่ได้สัมพันธ์ถึงตัวเราสักเท่าไหร่นะคะก็อาจจะเป็นจังหวะแบบชีวิตที่เขาค่ะก็อาจจะมีอะไรที่จะต้องทำหลายอย่างนะในส่วนที่ของเราก็อาจจะไปโฟกัส เรื่องอื่นๆนะคะก็ดูเหมือนไม่ค่อยได้สัมพันธ์กันสักเท่าไหร่นะคะ พอมาในเดือนกันยายนเนี่ยเดือนกันยายนจะมีดาวศุกร์และดาวอาทิตย์พุธเนี่ยเข้ามาสัมพันธ์ในมุมตรีโกณนะคะอย่างช่วงครึ่งแรกอ่ะจะเป็นดาวศุกร์ช่วงครึ่งหลังจะเป็นดาวอาทิตย์พุธแต่ว่าลอยอยู่ในภพพันธุทำให้เดือนกันยายนอ่ะจะเป็นเหมือนว่าคนรักเนี่ยจะมามีอิทธิพลกับภพพันธุของของของเราหรือของเขานะพันธุก็คือเรื่องของทรัพย์สินนะบ้านรถที่ดินสำนักงานนะคะ ออฟฟิศนะคะโกดังโรงงานอะไรเงี้ยนะคะหรือไปสัมพันธ์กับพันธุที่แปลว่าบุคคลก็คือครอบครัวหรือคุณแม่นะคะเขาก็จะมีส่วนสัมพันธ์ในลักษณะเนี้ยนะคะในช่วงเดือนกันยายนก็อาจจะเป็นการมารวมญาติก็ได้นะแบบว่าเออมีการคิดถึงมีการเดินทางไปพบไปเจอนะหรือไปติดต่อหรือห่วงกังวลเรื่องของคนภายในครอบครัวมีการได้แบบมาเจอกันมาพูดคุยกันนะมีการเดินสายติดต่ออะไรประมาณนี้นะคะซึ่งดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็เป็นดาวในช่วงครึ่งเดือนนะคะเป็นดาวที่พูดถึงก็เป็นกึ่งดาวคู่ศัตรูกับดาวพฤหัสนะเพราะพฤหัสเนี่ยเขาจะเป็นครู ครูเทวดาส่วนดาวศุกร์จะเป็นครูโจรคือเป็นผู้มีความรู้เหมือนกันแต่เป็นความรู้ในในเชิงคนนึงก็คือแบบวิชาการอีกคนนึงก็คือประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะแล้วมาเราอยู่ในภพพันธุค่ะเขาก็อาจจะมีความห่วงหรือกังวลเรื่องของแบบคนในครอบครัวนะคะแต่แบบความเห็นอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะคะหรือเรื่องของปัญหาทรัพย์สินนะคะก็อาจจะอาจจะมีความแบบ วิตกกังวลอะไรบางอย่างนะมีเรื่องที่แบบต้องรีบเร่งต้องดูต้องแข่งขันแต่สุดท้ายเนี่ยในวันที่สิบเจ็ดกันยายนก็จะเคลียร์หรือคุยกันได้นะ เรื่องอะไรที่แบบเร่งรีบหรือไม่เข้าใจกันหรือห่วงหรือกังวลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะคะพอสิบเจ็ดกันยายนเนี่ยดาวพุธโคจรเป็นเกษตรเป็นมหาอุดแล้วดาวพุธก็เป็นตัวคุณด้วยค่ะมันเหมือนว่าอาจจะมีโอกาสได้พบได้เจอกันหรือได้เดินทางร่วมกันกับคนในครอบครัวได้เข้ามาติดต่อกันกับคนในครอบครัวมีการพูดคุยเรื่องของทรัพย์สินโดยคุณก็แบบ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งอะค่ะในแบบคนที่เขาไว้ใจหรือมอบหมายหรือแบบร่วมด้วยช่วยกันช่วยกันคิดอะเพราะดาวพุธอะเป็นดาวตัวคุณด้วยเนี่ยเพิ่งเห็นว่าได้สัมพันธ์กันนั้นเนี่ย นะคะมันเหมือนช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปอ่ะเป็นเรื่องครอบครัวหรือเรื่องทรัพย์สินที่เราต้อง เอ่อมาคุยกันนะมาพูดกันนะมาตกลงมาเซ็นมาอะไรอย่างเงี้ยนะมาเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะ ก็เลยมองว่าถ้าพูดถึงดาวเจ้าเรือนน่ะนะคะความรักเนี่ยมันเหมือนต่างคนต่างมีหน้าที่อ่ะที่จะต้องทำแบบอะไรของของคุณกันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะมาแบบโดดเด่นจริงๆเนี่ยช่วงกลางเดือนกันยาที่ได้มาพบมาเจอมาพูดมาคุยนะคะอันนี้สำหรับดาวเจ้าเรือนนะมาดูดาวที่ลอยบ้าง มาดูดาวที่ลอยอยู่ในภพปัตตนิบ้างนะคะในเดือนกรกฎาคมไม่มีนะคะแต่ว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยจะมีประมาณกลางเดือนที่ดาวเกตค่ะจะย้ายมากุมอยู่ในภพปัตตนิแล้วเป็นมหาอุดเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดของดาวเกตนะคะซึ่งจะมาทำปฏิกิริยากับคู่รักของคุณนะคะเลยทำให้นะคะคู่รักเราอาจจะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่า ไปสัมพันธ์กับเรื่องของงานบุญงานกุศลนะการช่วยเหลือ เรื่องของต่างประเทศนะ เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของโลกออนไลน์ อันเนี้ยเป็นคำความหมายกว้างๆของดาวเกต ซึ่งดาวเกตนะคะจะมามีอิทธิพลกับช่องคู่ครองของเราอะค่ะ ไปอีกสองเดือนนะคะ แล้วเริ่มตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมอะ คุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เฮ้ย เออ ถ้ามีอะไรเนี่ย ไหว้วานขอให้คนรักของคุณช่วยอะ มองว่าเขาจะช่วยนะคะ ตั้งแต่กลางเดือนสิงหาไปบวกอีกสองเดือน คือไหว้วานเขา อ่า ช่วยทำเรื่องของโลกออนไลน์ให้หน่อย อ่ะ ช่วย อ่า ช่วยไปทำงานบุญให้หน่อย อ่ะ ช่วยนะ อ่า ไปเกี่ยว ช่วยเรื่องของคนต่างชาติหน่อย อ่ะ ช่วย คือมันเหมือนดาวเกตคือเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ มีหน้าที่ประสิทธินะคะ เสริม เขาเรียกว่าเป็นตัวเสริม ใครทำอะไรก็จะไปเสริมให้แบบว่าดีขึ้นเด่นขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ลักษณะนิสัยของดาวเกตเนี่ยจะเป็นดวงดาวที่เดินสวนนะ สวนกระแสเหมือนดาวราหูเลยนะคะ คือสวนกระแสดาวดวงอื่นทำให้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เจอ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนรักของคุณแปลกๆไป ตั้งแต่กลางเดือนสิงหา เขาทำไมแบบว่าสนใจอะไรแปลกๆ หรือทำตัวแปลกๆ หรือมีรสนิยมแปลกๆ หรือชอบอะไรแปลกๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากที่แบบอาจจะแบบโบราณมาก เพราะว่าดาวเจ้าเรือนของคนธนูเนี่ย ภพปัตตานีเนี่ยคือดาวพฤหัส คือแบบอยู่ในพิมพ์ ในกฎในกรอบในระเบียบ แต่คราวนี้กลายเป็นดาวเกตนะคะ ก่อนหน้านี้รู้สึกโบราณนะ ไม่ชอบอะไรเทคโนโลยีเลย แล้วอยู่ดีๆก็มาแบบ เฮ้ย เปลี่ยนไปนะ เริ่มมาแบบว่าสนใจเรื่องของเทคโนโลยีมาเรียนรู้แบบไป take คง take course อะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนว่าเขาก็จะมีลักษณะที่แปลกไป อันนี้คือตามลักษณะดาวเกต แต่มีอะไรก็คือจะช่วยเหลือตลอดนะคะ พอในเดือนกันยายนอ่ะ มันจะเริ่มเห็นชัดเจนขึ้น เพราะว่าจะมีดาวรายเดือนที่มาแบบทำมุมถึงนะคะ ในภพคู่ครองแล้วก็ภพตัวเราด้วยอ่ะ กลายเป็นว่าคู่ครองนะคะ สัมพันธ์กับมุมตรีโกณเนี่ยนะคะ กันยายนเนี่ยจะมีเลขสาม เลขหก เลขแปด เลขเก้า ซึ่งเป็นดาวที่สัมพันธ์ดีหมดเลยนะคะ เลยเหมือนว่าตัวคุณ ตัวคู่ ตัวงาน ตัว ตัวครอบครัวนะคะ คือมุมสี่เสาเนี่ยจตุสดายอ่ะ เป็นมุมที่ตามหลักโหราศาสตร์หมายถึงเรื่องของความมั่นคง เป็นแบบสี่เหลี่ยมทำให้ไม่ล้มง่ายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วดาวที่ลอยเนี่ยก็เป็นดาวที่สัมพันธ์ดีหมดเลย ส่วนดาวคู่รักเขาเป็นดาวเกตเนี่ยเขาช่วยส่งเสริมหมดอะค่ะ ดาวไหนมาเขาก็ส่งเสริมไปหมดนะคะ ก็เลยทำให้นะคะมันเหมือนเดือนกันยายนในช่วงครึ่งปักแรกเนาะ คุณจะมีความแบบขยันหรือกระตือรือร้น เพราะดาวอังคารกุมรักอะอาจจะต้องแบบเดินทางติดต่อ มีงานนู้นงานนี้ให้แบบไปทำตลอด ต้องแสดงฝีมือโชว์ศักยภาพนะคะ เดินทางเพราะดาวอังคารราหูเป็นดาวคู่ธาตุลมก็ส่งอิทธิพลถึงคุณ ราหูอยู่ในภพการงานด้วยค่ะ มันแบบเหมือนโหเดินทางแบบร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำนะคะ มีอะไรเข้ามาให้ทำแบบมากมายก่ายกองนะ ทำให้คุณต้องแบบขยันลุยเป็นพิเศษเนี่ย อย่างดาวดาวเกตเนี่ยท่านก็จะมากระตุ้นดาวอังคารที่กุมลัคนาของคุณนะคะ ให้แบบว่าทำเร็วๆสิ ขยันเร็วๆสิ สู้อีกนะ ลุยอีกนะ อะไรอย่างเงี้ย เกตก็จะไปกระตุ้นดาวราหูนะคะ คนรักก็จะมาช่วยเรื่องของงานแบบช่วยเต็มที่เลย ช่วยสนับสนุนคุณ เกตก็จะมาตุ้นกระตุ้นดาวศุกร์อยู่ในภพพันธุนะคะ อยากจะทำบ้านให้มันสวยๆหรือตกแต่งบ้านอ่ะ เรื่องของครอบครัว จะมีการปรึกษาไหมเรื่องงานกับคนในครอบครัวหรือเอาทรัพย์สินของเรามาทำงานไหมคือมันเหมือนมันมันแบบช่วยกันไปในทิศทางที่ดีหมดเลยนะในเดือนกันยายนนะคะแต่ทีเนี้ยพอกลางเดือนดาวศุกร์จะออกแล้วจะมีดาวอาทิตย์พุธเข้ามาแทนนะ อาทิตย์พุธเนี่ยเป็นดาวที่ขัดกับดาวอังคารกับราหูเลยทำให้มันเหมือนช่วงต้นปักอะค่ะมันจะมีแบบแรงผลักดันแบบกระตุ้นทำให้มีความกระตือรือร้นทำนู่นทำนี่นะคะเดินทางทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายนะแต่อุปสรรคก็จะมีในช่วงกลางเดือนที่ดาวคู่ศัตรูก็จะมีถึงนะคะแต่อย่างไรก็ตามคู่รักของเราอ่ะเขาก็ยังเป็นดาวเกตอยู่คือ ถึงแม้เธอจะขัดแย้งมีอุปสรรคมีปัญหาแต่ฉันก็จะคอยแบบว่าประสิทธิช่วยนะคะมีอะไรให้ช่วยบอกจะให้ทำอะไรบอกนะคะแบบคือคนรักเตรียมที่จะ support คุณทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงานเรื่องบ้านเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะเขาจะเป็นตัว support กระตุ้นนั่นเองก็เลยมองว่าเรื่องของความรักถ้าเป็นดาวที่ลอยนะ ก็เป็นดาวที่ที่ดีนะคะสำหรับคุณนะในเรื่องของการช่วยเหลือแล้วกันนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือนะอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับไตรมาสที่สามของคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายใน อี พี นี้สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ